ตอนนี้แม่ค้าก็เริ่มทยอยกันเก็บแล้วครับ ที่ตลาด
มันมันมันนั่นนะ
ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับตำกับข้าวนะครับท่านผู้ชมตำกับข้าวไว้แกบวชนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับแกงส้มปลาทูเดี๋ยวไปซื้อในตลาดกันเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมโอเค ไว้แกงส้มนะครับแกงส้มโอ้ ปั๊บ ว้าก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วไว้กินไก่บวช แกงส้มไว้กินไก่บวช ส้ม กับแหนะลูกส้ม นี่กับหวานก็หวานแหนะนะครับนี่แหนะ นะ
ต้มต้มกล้ามเปียกเลยจ้ะ
ต้มกำเปียก
ร้อย
แหนะต้มกำเปียกกับ
ใช่ละ
ปลาทู นี่ไว้ไก่บวชตัวเดียว วันเย็นๆหกโมงทำไว้ก่อนครับ ตอนนี้เวลาก็ สามโมงแล้วตันไม้ไปดิ โอเคยำลูกส้ม อันนี้ว่า อืม เดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันนะครับ แกงส้มปลาทูปลาทูมัน โอ้ปลาลังปลาลัง ปลาทู แกงส้มด้วยก้ามเปียกครับได้แล้วนะครับ ได้แล้วนี่ครับปลาทูนี่ ปลาทูตัวใหญ่นะครับ นี่ครับปลาทู โอเค ครับกับปลา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ล้นเลย ตามก่อน อุ้งในหม้อ กับน้ำก็กำลังแก่เดือดเลยครับ อุ้งในหม้อไม่มีตานะครับไม่มีตาหม้อเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ก่อยอุ้งข้าวนะครับ โอเค เก่ง ตักน้ำร้อนนะครับ ตักน้ำร้อน ลายเครื่องแกงส้มนะครับ ลาย โอเคเดี๋ยวเราใช้ใน หม้อ ครับใส่เกลือครับ ใส่เกลือหมดเลยนะครับหมดเลยเดี๋ยวเราต้อง ใส่น้ำเลยใส่น้ำเลย คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน อืม สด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 กับสดนี่ ไม่รู้เป็ดว่าอะไรแล้วครับแต่เดี๋ยวนี้ตาเลยนำเก้นยัง เราต้องเทน้ำเลยครับ โอ้โห ก่อนครับถ้ารู้สึกว่าเป็ดเป็ดพี่น้องเออ น้ำตาลก่อน อืม น้ำตาลก่อนกับกันเป็ดก่อน อืม ชิมก็ชิมไม่ได้อะ
ใส่หมวกประจำผมจะอาบผมจะมันง่าย
ใส่ส้มอะไรก่อนนะครับ
อย่าลืมใช้ควบคู่กันเลยนะคะ ก็ตัวคารินนะขวดสีส้มป้องกันเรื่องของผมมันแล้วก็ทานไวตามินเข้าไปด้วย
แค่นี้ก่อน
หรือว่าคุณครูหลายท่านก็เป็นแฟนคลับรายการเรา ไปสอนหนัง
ธรรมชาติอย่างแรงนะครับท่านผู้ชมเออธรรมชาติ
ปล่อยผมบ้างผมตลอดเวลาเลยแต่มีปัญหาก็ใช้ตัวนี้ควบคู่กันไปได้รับประกันเลยว่าคุณจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
นกอะไร เร็ววะเร็วลอยอยู่วะ
ใช่ครับผมและสำหรับเลือกเซตของคารินครับที่เหมาะสำหรับคนที่ผมมันแล้วก็ผมร่วงอีกหนึ่ง คุณเลือกได้เลยทั้งหมดยังคงจ่ายราคานี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองถูกมากๆสั่งซื้อสินค้ากดโทรมาด่วนที่ อาร์ เอส ม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง นะครับได้ของถึงบ้านแกะดูก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์เพราะว่าเก็บเงินปลายทางนั่นเองครับ
เรียกว่าครบเซตเลยดูแลตั้งแต่ภายในถึงภายนอกเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณแอนมากๆเลยมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ
แกงส้มปลาตู้ปลาลังนะครับน้ำส้มก้ามนะครับ
ในโปรนี้หมดไวมากนะคะ บอกก่อนออนทีไรหมดตลอดเลย ต้องรีบโทรตอนนี้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บชอบโชว์
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ เดี๋ยวน้ำตาลอีกนิดเลยครับน้ำตาลอีกนิด อืม เกลือน้อยๆเกลือน้อยๆ
และทุกอย่างเป็นไปตามวัฏจักร
ครับเกลือนิด
ของฤดูร้อนที่เปียกชื้นและหน้าหนาวที่แห้งแล้ง
ๆกับเกลือนิดครับเกลือนี่ครับใส่เกลือ
ที่สัตว์ต้องปรับตัวเพื่อที่จะเจริญเติบโต
วับ ครับ กับใส่ผงชูรสนิดๆนะครับนิดๆไม่ได้ไม่ได้เยอะครับนิดเดียวพอ พอเดี๋ยวผมล้นนะครับเดียวเดียว โอเค เดี๋ยว นี่ครับอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตแกงกับหุ้งข้าวครับเดี๋ยวแกได้ใส่ปลาเลยนำแกร้อนเลย อืมโอเคเลย
เพียง
อ่า
ใส่
สิบห้า
นั่นแหละ
ปลานะครับท่านผู้ชม
ใส่ปลาแกงส้มแล้ว
ในปลา
ในช่วงฤดูฝนจะมีความลึกถึงสี่เมตร
กับปลาทูปลาลังปลาลัง ครับใส่ปลานะครับนี่ใส่ปลาแล้ว
เป็นเดือนพฤษภาคม
ล้างเรียบร้อยเลยนะครับล้างน้ำป้าน
อืม
ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือน
อืม
ทำกล้องมาแกง
พฤศจิกายน
นี่ครับ
บวชนะ
เมื่อโลกกำลังสิ้นสุดลง
ทำกล้องแกบวช โอ้โหนี่ครับ
แกนโลกจะเอียงเฟรด้าให้กลับตรงกับดวงอาทิตย์ทำให้เอลเกรดเป็นที่ที่ร้อนและชื้นมากขึ้น
สุดยอดโอเค
เละแต่นี้ หม้อเดียว
ความชื้นอยู่ที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ข้ามเปียก
อุณหภูมิในตอนกลางวันสูงกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส
สุราษฎร์สุราษฎร์
จุ่มระกิดอ่า ครับ จุ่มไม่เนื้อ ครับไม่ได้กวนนะครับเรากวนไม่ได้เนื้อมันจะปลุยนะครับเราไม่ต้องกวน น้ำส้มเปียก ครับ แกงส้มในน้ำเดือดปึ้ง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 เดี๋ยวก็ยก เดี๋ยวชิมสักแป๊บนึงครับ เอาชิมดู โอเคเลยยัง
พี่ตักไม่กินเปรี้ยวแน่เลย
เออ
ใช่ไหม
ได้ไหม
มันได้แหละแต่สำหรับอ้อนถ้าเปรี้ยวหน่อยอร่อย
โอ้ได้ได้เดี๋ยว
ใช่เพราะว่าพี่ตักก็ออกหวานอะไรกลมกล่อมมาก
โอเคเดี๋ยวอีกนิดนึง
ค่ะออกหวานอะไรกลมกล่อมมากเลยบางแต่ว่าเปรี้ยวนิดเปรี้ยวน้อยไปนิดนึง
เดี๋ยวอีกนิดนึงอ่าเปรี้ยวน้อยนิดนึง
เพราะว่าอ้อเป็นคนกินแกงส้มติดเปรี้ยว
อ่า เพราะว่าถือศีลไม่ได้
อร่อยพี่ตักไอหวานอะไรกลมกล่อมมากเลย
อะไร กลมๆนะอ่า แกงส้มนะครับท่านผู้ชมแกงส้มแกงส้ม นี่เติมตั้งนิดเลยจังหวะโอเคแล้ว อืมเข้มข้นกัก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 เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ พร้อมเลยนะครับนี่อุปกรณ์ อุปกรณ์พร้อมเลยนะครับ ริดกับ อุปกรณ์ริด เดือดเดี๋ยวเราค่อยยกเลยก็เอาเต็ม นี่ครับไปเจอมาเดี๋ยวนี่ครับไปเจอมากี่บาทเรา
ตามมา
จ้ามานี่ครับนี่ที่ตอนถ้าเราไม่เจอนี่เราก็ไม่ได้แกงอ่าเราก็จ้านก็มีปลอมเลยครับท่านผู้ชมจ้านก็มีปลอม นี่จ้านปลอม
ที่ลึกกว่ามันสามารถว่ายน้ำ
อินทผลัมปลอมอืมไว้แกบวช นี่ก็ อ่าแกงก็กำลัง เดือดเลยครับเดือดเลยครับแกได้ยกแล้วแกได้ยกนะครับเรามาแกงส้มปลาลังปลาลังนะครับท่านผู้ชมจังหวะ โอ้ว่าร้อยจังหวะยกว่ายกว่ามือร้อยจังหวะแต่ไม่รู้ร้อยไม่ร้อยนะครับเดี๋ยวผมอ่าคอยมากินปลอมๆกันกับกำกำลองเปิดกว้าเลยนะครับ เปิดกว้าเลยโอ้โหเดือดเลยครับแกแกแกเลย เลย ตัวอย่าง สุกแล้วแล้วเมื่อสุกแล้วนะครับนี่เนื้อปลา เนื้อปลา นะครับโอ้โหนี่ครับมันๆเลยครับท่านผู้ชม นี่นะว่าคงจะร้อยนะครับสุกแล้ว เดี๋ยวกินได้ยกเลยครับได้ยก
ไอ้ตรงนี้เลย
ปุยเลย กว่านี้เลย ครับ เกือบลืมใจเคยท่านผู้ชมเออนี่ครับเอาเด้ เกือบเกือบลืมไปเกือบลืมไปเดี๋ยวนำ เอานำนี้ โอ้โหเกือบลืมใจเคย อืม นุกกันแล้ว เกือบลืมกับนั่นเลยแกว่าปังปัง อืม เกือบนิดเดียวโอเคเดี๋ยวไล่ก่อน นั่นเลยว่าใจปังปัง นกอันนี้จริง
ริมฝีปากแต่ละข้างได้อย่างอิสระทำให้มันจับพืชน้ำและดึงเข้าไปในปากของมัน
เกือบลืมใจคือ เกือบลืมท่านผู้ชมเออ เออเด้ ใจเคยนะครับใจเคยโอ้โห
พยูนมานาทีสามารถกินได้ถึง
เกือบลืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวทุกวัน พยูนมานาทีตัวใหญ่สี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัม
อ่านี่แหละกับสูตร
สามารถกินอาหารได้มากถึง สี่สิบห้า
อืม
กิโลกรัมต่อวัน
กับสูตร
ตัวเต็มวัยสามารถเติบโตได้ยาวกว่า สาม เมตร และหนักกว่า
อ่า
แปดร้อย กิโลกรัม
อืม
ฝูงนี้รวมตัวกันใกล้ๆกับแหล่งสาหร่ายที่อุดมสมบูรณ์ เป็นมื้อที่อันตรายและไม่ธรรมดา เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พยูนมานาทีอยู่ในรายชื่อสัตว์ใกล้สูญพันธุ์
โอ้เกือบลืมครับท่านผู้ชมเอ้ยเกือบลืม
ใบพัดเรือทำให้สัตว์เหล่านี้บาดเจ็บ
จิ้มจิ้ม
โอ้มาจิ้มแล้ว
บางครั้งอาจถึงแก่ชีวิต ช่วงชีวิตของพวกมันคือประมาณแปดสิบปี
โอ้จิ้ม
นอกจากคนที่เคยล่าพวกมันเพื่อเนื้อน้ำมันและหนังแล้ว
โอเค
พยูนมานาทีไม่มีนักล่าตามธรรมชาติ
บ้านเลยครับท่านผู้ชมนี่ลืมได้เคยเดี๋ยวให้เดือดอาทิตย์ก่อนเลยครับเดือดแล้วก็ยกได้เลย เปิดเลยครับโอ้โหได้เลยเนาะโอเคยก
วันนี้หกโมงเย็น
ยกก่อนยกครับ
ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด
เทียบนั้นเลยลม เออทุบเลยลงเออทุบเลย
ใหม่ วีโวดี ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศถึง
โอเค อ่าปานปาน
สอง เมษายน
โอเคเดี๋ยวหุงข้าวเหลาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหุงข้าวกันเหลา อืมได้แรงโอ้โห ปลาลังอืมแกงส้มปลาลังเนื้ออืมสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชม โอเคได้แล้วนะครับแกงส้มมือหนึ่ง ไปล้างหม้อเรากับ หุงข้าวเราโอ้โหร้อนร้อน ทุกทุกทีเลย หุงข้าวเหลานะครับท่านผู้ชม หุงข้าวเหลา
ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ใหม่ วีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
หุงเพื่อ
รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศถึง
ว่ารุงกันกับ
สองเมษายน
จะกินรั่วรุงข้าวบวช
เมาหรือทำเนียนป้าโวยดื่มเหล้าอยู่ดีๆไม่รู้ตัวขี่รถจักรยานยนต์ชนคู่กรณีสาหัสสอง
กับอุ้งข้าวนะครับ ต้องวัดขนาดนะครับอุ้งข้าวนะครับตรง นี่ครับต้องให้ได้ต้องให้ได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ข้าวจะออกมาช่วยนะครับนี่อุ้งให้บอกประมาณนี้นะครับ วิธีอุ้งข้าวนะครับบางคนก็ไม่เคยอุ้งนะครับอุ้งไม่เป็นนะครับต้องให้บอกประมาณนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ออกไปเสียบหม้อนะครับ โอเค
ตาเนเจอร์พลัสตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชก
ครับ ตั้งหม้อ
งูเหลือมพม่าถือเป็นสัตว์สายพันธุ์รุกรานถูกปล่อยอย่างผิดกฎหมายโดยไม่มีศัตรูทางธรรมชาติแถมสภาพอากาศของอุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกรดยังเหมาะ
โอเคเดี๋ยว โอเคนะครับ
ของมันซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้เรื่อยๆงูเหลือมพม่าจะกินสัตว์ป่าพื้นเมืองทั้งหมดและมาหาคำตอบกันว่าระหว่างอัลลิเกเตอร์กับจระเข้
โอเคครับ
มีส่วนไหนที่แตกต่าง
เสร็จเป็นที่โรยเลยนะครับแกงส้มโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม นี่ แกงส้มปลาลังนะครับปลาลังนี่โอ้ กลัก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 เลยครับท่านผู้ชม โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กับช่อง อำนาจchanel ด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้โหครบแล้วเรียบร้อยแล้ว
แนะนำยาสีฟันเจเดนตัวจริงเรื่องช่องปากช่วยลดกลิ่นปาก
ครับประหยัดไปหลายตังค์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราไปกินที่ร้านนะครับสามมื้อยันเอาสี่ห้าร้อยนะครับแต่วันนี้ลงทุนแค่หนึ่งร้อยบาทก็ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมซื้อปลาพอดีนะครับหนึ่งร้อยบาทก็ได้สามมื้อนะครับท่านผู้ชม
มันได้เลยนะคือตอนนี้